ช่อง Alan Tjbwkzs มี Facebook Fanpage แล้ว สามารถซื้อสินค้าและพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมได้ที่ Alan Tjbwkzs Fanpage Sponsor by โอมิยาเกะช็อป สินค้าของเล่นมือหนึ่งและมือสองราคาสุดประหยัด ซื้อง่ายส่งไวที่โอมิยาเกะช็อป เกมดีเกมดัง สินค้าเกมคอนโซลมือหนึ่งและมือสองราคาประหยัดตังค์ ซื้อง่ายส่งไวที่เทมเกม พีกันดั้มรับสั่งสินค้าประเภทโมเดล figure Figma และโมเดล kit จากต่างประเทศ แวะเวียนเข้าไปดูกันด้วยนะจ๊ะ <laughs> หมายเลข SCP - 258 วัตถุ Class Safe มาตรการกักกันพิเศษ ให้เก็บ SCP - 258 ไว้ในห้องเก็บของนิรภัยมาตรฐาน ซึ่งจะล็อกด้วยคีย์การ์ด และสามารถเข้าถึงได้โดยการอนุมัติจากผู้ดูแลไซส์ 15 เท่านั้น SCP - 258 นั้นจะอยู่ในอ่างขนาดกว้าง 2 เมตร ยาว 2 เมตร ซึ่งจะต้องให้บุคลากรระดับคลาส D ได้รับการอนุมัติ แล้วนำไปเททิ้งสัปดาห์ละ 2 ครั้ง ถึงแม้ว่า SCP - 258 นั้นจะไม่มีผลร้ายทางตรงใดๆ ทุกคนที่เคยใช้งานมันก็แสดงถึงความต้องการ และอยากที่จะใช้มันอีกครั้ง ซึ่งจะมีตั้งแต่การวิงวอนขอร้องไปจนถึงใช้ท่าทีที่ดุดัน ซึ่งบุคลากรทั้งหมดที่มีปฏิสัมพันธ์กับ SCP - 258 นั้น จะให้ทำการคัดกรองผู้ที่มีสภาพจิตที่แปรปรวนซ่อนอยู่ หลังจากเหตุการณ์ 258-1 บุคลากรที่ทำความสะอาดนั้น จะต้องสวมชุดป้องกันแบบเบา ในขณะที่มีปฏิสัมพันธ์กับ SCP - 258 รายละเอียด SCP - 258 นั้น ถูกเก็บมาจากที่แห่งหนึ่งมลรัฐเมน หลังจากผู้ปกครองของเด็กนักเรียนในท้องถิ่นได้รายงานมาว่า เรื่องกบโยกจอมโศกที่เด็กได้ล่ำลือมานั้นเป็นเรื่องจริง ซึ่งทางเจ้าหน้าที่สามารถยืนยันลักษณะของวัตถุได้ และบุคลากรของสถาบัน SCP ก็ได้นำมาเลียนแบบไปเปลี่ยนแทนวัตถุโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น SCP - 258 นั้นมีลักษณะเป็นไม้โยกสนามเด็กเล่นแบบง่ายๆ โดยดูเหมือนจะได้รับการออกแบบให้พอดีกับเด็กในช่วงวัยประถม และมีรูปร่างเหมือนกับกบสีเขียว ซึ่งดูไม่เหมือนจริง โดยจะมีคันจับที่อยู่ด้านข้างของหัว SCP - 258 มีตาสีขาว ซึ่งมีสิ่งที่เหมือนมีรอยขาวลากลงมาจากตา ซึ่งดูเหมือนกับว่ามันกำลังร้องไห้อยู่ ซึ่งได้มีการพยายามนำสารนี้ออกมาจาก SCP - 258 อยู่หลายครั้ง แล้วสีเขียวนั้นก็ลอกออกมาได้ โดยใช้วิธีการลบสีแบบธรรมดา แต่สารสีขาว ซึ่งจากนี้จะเรียกมันว่า SCP-258-1 นั้นจะลบออกไม่ได้ แต่มันจะจางหายไปตามระยะเวลาของมันเท่านั้น ซึ่งจากการสังเกตการณ์นั้นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอยู่หลาย ๆ อย่าง รวมไปถึงระยะเวลาที่ใช้งาน และความหนักหน่วงของภาระทางอารมณ์ที่ถูกปลดปล่อย SCP-258 นั้น ดูเหมือนว่ามันจะร้อง SCP-258-1 เป็นสายอยู่เสมอ ในอัตราประจำที่ประมาณ 0.12 ลิตรต่อชั่วโมง เมื่อผู้ทดลองได้นั่งบน SCP-258 พร้อมกับจับคันจับไว้ แล้วโยกไปมาหน้าหลัง ซึ่งพวกเขาได้รายงานมาว่า เขามีความรู้สึกสงบ และพึงพอใจโถมใส่ตัวเอง ซึ่งตาของวัตถุนั้นจะเริ่มมี SCP-258-1 ไหลออกมาในอัตราที่เร็วขึ้น โดยมันจะสัมพันธ์กับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสภาพจิตของผู้ทดลอง ถึงแม้ว่าเมื่อลุกขึ้นจากที่นั่งของ SCP-258 แล้ว ก็จะไม่สามารถเก็บสารดังกล่าวมาได้ ในช่วงที่มีการใช้งานนั้น มันก็จะอยู่ในสภาพของเหลวเสมอ และจะไหลจากวัตถุลงไปบนพื้น จากการที่ได้ทดสอบสสารในภายหลังนั้น ก็ได้พบว่ามันมีส่วนประกอบของสีขาวธรรมดา น้ำตามนุษย์ และสารคัดหลั่งจากผิวของกบอเมริกันบูลฟร็อก ซึ่งยังไม่ทราบว่า SCP-258 นั้นได้สร้าง SCP-258-1 มาได้อย่างไร ผลกระทบโดยตรงของ SCP-258 นั้นจะคงอยู่ตลอดช่วงเวลาของผู้ทดลองที่ได้นั่งมันอยู่เท่านั้น แต่ว่าผู้ทดลองหลายๆ คนที่มีอาการโรคซึมเศร้านั้น ได้รายงานมาว่ามีผลดี ซึ่งจะอยู่ในระยะยาว เป็นผลจากความเข้าใจบางอย่าง ซึ่งได้มาในขณะที่นั่ง SCP-258 ซึ่งผู้ที่ใช้งาน SCP-258 อยู่บ่อยๆ นั้น ก็จะมีอาการเสพติดอยู่ในระดับหนึ่ง โดยจะต้องทำการจับตัวและทุบเจ้าหน้าที่ ก่อนที่เขาจะคุมตัวเองได้อีกครั้ง ยังไม่ทราบว่าการที่บุคคลที่มีสภาพจิตแปรปรวน ในการเข้าถึง SCP-258 นั้น จะมีผลเป็นอย่างไร ซึ่งการทดลองเพิ่มเติมนั้นยังอยู่ในระหว่างการพิจารณา แต่เป็นไปได้มากว่าผู้ที่มีอาการซึมเศร้าขั้นรุนแรงนั้น จะทำให้ SCP-258 สร้าง SCP-258-1 ออกมา ในระดับที่ควบคุมมันไม่ได้ ข้อมูลเพิ่มเติม 258-1 จากการที่บุคลากรคลาส D-3354 ได้ฆ่าตัวตายหลังจากผิวหนังไปสัมผัสกับ SCP-258-1 อยู่บ่อยครั้ง จึงให้มีการตรวจสอบอีกครั้ง ถึงผลกระทบทางตรงของการสัมผัสกับสารดังกล่าว ดูเหมือนว่าการที่ผิวหนังไปสัมผัสกับของเหลวนั้นอยู่ต่อเนื่อง จะเกิดการถ่ายทอดทางอารมณ์ที่เก็บไว้จากการใช้ SCP ซึ่งทั้งนี้ได้รับการประเมินจากผู้ใช้งานก่อนหน้านั้นอีกครั้ง และได้พบว่าเธอกำลังพักฟื้นจากข้อมูลนั้นได้ถูกปกปิด จบการบันทึก